จังหวัดพังงาจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 นายจำเริญ ทิพยพงศ์ธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา พร้อมด้วยจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันพัฒนาฟื้นฟู ปรับภูมิทัศน์ ทำความสะอาด ณ บริเวณคลองมะรุ่ย บริเวณศาลท้าวเวสสุวรรณ หมู่ที่ 4 ตำบลมะรุ่ย อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดพังงา ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอทับปุด และองค์การบริหารส่วนตำบลมะรุ่ย ร่วมกันจัดกิจกรรม เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน โดยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมมือร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา